ใครอยากได้รถปีใหม่ๆใหม่น้อยๆเชิญทางนี้ สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาเจอเจอกับน้องแป๊บอีกแล้วนะคะวันนี้น้องแป๊บจะพาคุณลูกค้านะคะมาชื่นชมนะคะในส่วนของรถนะคะปีใหม่ป้ายแดงหรือว่าเรียกง่ายๆว่าเป็นโฉมใหม่กันเลยนะคะคันนี้มาในส่วนของสองแบบให้คุณลูกค้าได้เลือกกันเลยนะคะสำหรับวันนี้มีลูกค้านะคะที่ทักเข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะหรือว่าถามถึงกันมากๆเลยนะคะกับรถของเรานะคะเป็นรถทำงานทำเงินนะคะเรียกได้ว่าเป็นรถปีใหม่นะคะโฉมหน้าใหม่นะคะมาพร้อมกับกระชังหน้าใหม่นะคะหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นรถหน้าหมูป่านั่นเองนะคะภาษาบ้านๆนะคะคันนี้ตามความเรียกร้องเลยนะคะน้องแป๊บก็ได้พาสองคันนี้นะคะมานำเสนอนะคะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูเป็นคันแรกเลยนะคะคันนี้นะคะก็เป็นในส่วนของโฉมหน้าใหม่อย่างที่บอกนะคะคันนี้มาพร้อมกับนะคะ การบรรทุกนะคะขนส่งนะคะเชิงเกษตรกรนะคะสำหรับลูกค้านะคะเชิงเกษตรกรห้ามพลาดกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเดี๋ยวแป๊บบอกสเปคกันเลยนะคะคันนี้เป็นในส่วนของรถ Toyota Hilux Revo นะคะเป็นเครื่อง สองจุดแปด นะ พรีนะคะคันนี้มาพร้อมกับปีใหม่นะคะปี สองพันยี่สิบ นะคะใหม่แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะและที่สำคัญคันนี้นะคะน้องแป๊บบอกเลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่อยากได้นะคะช่วงล่างแน่นช่วงล่างดีนะคะต้องคันนี้เลยนะคะมาพร้อมกับล้อบรรทุกนะคะล้อกระทะผ่าเพลาลอยเลยนะคะเราเสริมแหนบมาให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะล้อหน้าเป็นล้อแม็กเวลล้อหลังได้ล้อบรรทุกกระทะผ่าเพลาลอยนะคะเสริมแหนบสาแรกตรงเตงสกีมีมาให้ครบนะคะสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง สี่ถึงห้า ตันเลยนะคะใครที่อยากได้รถคันนี้นะคะห้ามพลาดกันเลยนะคะแล้วอีกคันนะคะของเขานะคะคันนี้ก็มาพร้อมกับสภาพหน้าโฉมใหม่ปี ยี่สิบ นะคะเดี๋ยวแป๊บจะบอกสเปคคันนี้ส่วนของ Toyota Hilux Revo นะคะคันนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ตัว Entry เช่นเดียวกันนะคะปีใหม่นะคะปี สองพันยี่สิบ นะคะเลขไมล์ หนึ่งหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะคะใครที่ชอบในการทำธุรกิจเชิงพาณิชย์ทางการขนส่งนะคะแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะมาพร้อมกับตู้ทึบนะคะความสูงประมาณสองเมตรสิบนะคะจดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อยทั้งสองคันนะคะได้รถนะคะสภาพเดิมๆจากโรงงานนะคะปีใหม่ไม่น้อยล้อหน้าเป็นในส่วนของล้อแม็กเวลล้อหลังเป็นในส่วนของล้อบรรทุกนั่นเองนะคะสภาพช่วงล่างนะคะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะใครชอบแบบไหนนะคะน้องแป๊บมีให้คุณลูกค้าได้เลือกเลยนะคะเรียกได้ว่าชอบคันไหนนะคะรีบมาจับจองกันเลยเนี่ยค่ะ สำหรับใครที่อยากจะได้รถตอนเดียวตู้ทึบนะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะหรือใครอยากจะได้จัดหนักจัดเต็มในส่วนของช่วงล่างนะคะเสริมแหนบใส่เพลาลอยต้องคันนี้เลยนะคะราคาอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับลูกค้าคนใดที่อยากจะดูนะคะรีวิวรถนะคะแบบเจาะจงเจาะลึกนะคะก็ดูตามลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะน้องแป๊บขอตัวลาคุณลูกค้าไปแล้วนะคะใครที่สนใจนะคะอยากจะได้รถทำเงินทำงานรีบโทรมาหาน้องแป๊บได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า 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 นะคะย้ำอีกครั้ง ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า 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 นะคะเรามีของสัมมนาคุณนะคะเยอะแยะมากมายให้สำหรับคุณลูกค้านะคะที่ออกรถกับเรานะคะสำหรับวันนี้น้องแป๊บต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะแล้วจะเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย